สวัสดีค่ะ วันนี้พายายมาเที่ยวอิตาลีนะจ๊ะ เป็นมา Mailand พามาเบิงห้องจ้ะ อันนี้ลูกสาวจองไว้ จะเป็นห้องเสริม อันนี้ อันนี้เตียงเสริม มีสองห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำนี่
แม่ยังมาถึงมา
นี่สองห้องน้ำ มีทีวีนะจ๊ะ โรงแรมชื่ออะไรหนู
เอ่อ Uptown Palace.
Uptown Palace อันนี้คุณยาย อันนี้ลูกสาว คนงาม
ลูกสาวคนงามฮัลโหล
สวัสดี พายายมาเที่ยวอิตาลียายมา
พายายมาเที่ยวอิตาลี
ยายมาเยี่ยมสามเดือน
อืม
พายายมาเที่ยวเบิ่งเลยพามาเบิ่งวิวในห้องนะจ๊ะเพิ่งมาถึง อันนี้คือห้องนอน อ่ะ ก็จะมีมินิบาร์
Hi, yes, Miss uh, Shatama from room one
วิวเบิ่งข้างนอก
อ่ะเบิ่งข้างนอก
oh oh eight speaking. Um, I just like to ask if I can make reservation for the restaurant for two person.
มีวิว มีระเบียงข้างนอกนั่งสวยๆด้วยจ้า โรแมนติกชิลๆชมวิว อ่า ดูเลยจ้า อันนี้ นะคะ วิวนอกห้องนะคะ ระเบียงรอบห้องเลยจ้ะ ระเบียงรอบห้องเลย ฝั่งนี้ก็มี สวนดอกไม้สวยๆ อยู่ชั้นสิบค่ะ อันนี้อยู่ชั้นสิบมีกี่มันมีกี่ชั้นเนาะไม่รู้ มีสิบสามชั้น อันนี้อยู่ชั้นสิบ มาดูบรรยากาศในห้องอีกครั้ง จะรกหน่อยนะ
Okay.
อ่า คุณยาย คุณยายสำรวจกาแฟสงสัยอยากกินกาแฟ
<laughs>
อืม
Um, which floor is that?
สำรวจ ตู้เย็นกาแฟ ลูกสาวสั่งอาหาร
Which which floor is the restaurant?
โอเค อ๋อ ถามว่า
สรุปเลย
สิไปร้านอาหารอยู่ชั้นใด อ่ะยายปิดคลิป
Ah, yes, yes.
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ มีแอมาเที่ยวมื้อนี้
The